ก่อนที่พวกเราทุกคน จะได้ฟังพระสวดบทพระอภิธรรมนั้น ขอเวลาเพียงสักไม่กี่นาที เพื่อให้เราได้มาศึกษาเรียนรู้ และทำความเข้าใจกันก่อนว่า ทำไม เราถึงต้องมาฟังสวดพระอภิธรรมกันด้วย และบทพระอภิธรรมนั้น มีความสำคัญอย่างไร เพราะว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว และไม่ใช่เรื่องที่ใกล้ตัว แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราและผู้ที่นอนอยู่ในโลงโดยตรง เพราะฉะนั้น จึงอยากให้ทุกคน ให้ความสำคัญกับการมาฟังสวดพระอภิธรรมกันในวันนี้ ซึ่งผู้ที่นอนอยู่ในโลงนั้น ก่อนหน้านี้ ก็เคยเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ และเคยมีชีวิตมาก่อน เช่นเดียวกับพวกเรา แต่สุดท้ายแล้ว ก็ต้องไปนอนอยู่ในโลง เพราะชีวิตก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นสัจธรรมที่ทุกคนจะต้องเจอ เพราะฉะนั้น ผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ในตอนนี้ สักวันหนึ่ง ตัวเราเองก็ต้องไปนอนอยู่ในโลงเช่นเดียวกัน และเมื่อกลายไปเป็นผู้ที่นอนอยู่ในโลงแล้ว ตัวเองก็หมดสิทธิ์ในการที่จะสั่งสมบุญ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ควรหมดโอกาสที่จะรับบุญ ซึ่งโอกาสที่จะรับบุญได้นั้น ก็ต่อเมื่อผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทำบุญ แล้วก็อุทิศผลบุญไปให้ และณช่วงเวลานี้เอง บุญที่จะอุทิศไปให้กับผู้ตายได้นั้นก็คือ บุญที่เกิดจากการฟังสวดพระอภิธรรม ซึ่งเป็นบทธรรมที่สำคัญมากๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือกที่จะไปโปรดพุทธมารดา ผู้ให้กำเนิดกายมนุษย์แก่พระองค์ ถึงที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยทีเดียว และเมื่อบุญนี้เกิดขึ้นแล้ว ผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทั้งหมด จะได้พร้อมใจกันส่งบุญนี้ไปให้กับผู้ที่นอนอยู่ในโลง ซึ่งบุญที่เกิดจากการฟังสวดพระอภิธรรมนั้น ก็ไม่ใช่แค่สะกดว่า บออุยอหญิง บุญ ตามที่เราเคยเข้าใจกันเท่านั้น แต่คำว่าบุญนี้ เป็นกระแสทานแห่งบุญที่เกิดขึ้นจริงๆ จากความเคารพเลื่อมใส ในการฟังสวดพระอภิธรรม แม้ตัวเรานั้นจะยังไม่เข้าใจความหมายที่พระท่านสวดเลยก็ตาม แต่กระแสทานแห่งบุญนี้ ก็จะไหลมารวมเป็นดวงบุญที่ใสสว่าง อยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา และทันทีที่เราอุทิศบุญนี้ไปให้กับผู้ที่นอนอยู่ในโลง กระแสทานแห่งบุญนี้ ก็จะส่งไปยังบุคคลนั้นเลย แล้วก็ไปปรับสภาพความเป็นอยู่ในปรโลกให้ดีขึ้น อีกทั้งยังทำให้กายของผู้ที่ละโลกไปแล้ว มีความสวยงามและสว่างไสวยิ่งขึ้นไปจากเดิมอีกด้วย ดังนั้น เมื่อเรามาร่วมงานศพแล้ว เราก็ไม่ควรมาแค่พูดคุยกันเท่านั้น แต่ถ้าอยากจะพูดคุย หรือถามสารทุกข์สุขดิบกันนั้น ก็ควรจะเป็นช่วงหลังจากที่งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราควรจะต้องทำกันในตอนนี้ก็คือ ทำจิตของเราให้บริสุทธิ์ ว่างๆ และทำใจให้สบายๆ พร้อมที่จะฟังบทพระอภิธรรม และถึงแม้ว่าเรา จะยังฟังไม่ออกว่าพระท่านสวดอะไร มีความหมายว่าอย่างไร หรือแปลว่าอะไรก็ตาม แต่ก็ให้ฟังด้วยจิตที่เลื่อมใสไปก่อน เพราะเคยมีเรื่องราวที่ปรากฏเอาไว้ในอดีต เกี่ยวกับฝูงค้างคาวที่อยู่ณเงื้อมเขาแห่งหนึ่ง ได้ตั้งใจฟังเสียงพระที่ปลีกวิเวก ไปบำเพ็ญสมณธรรม และสาธยายบทพระอภิธรรม แม้ว่าค้างคาวเหล่านั้น จะไม่รู้เรื่องเลยว่าพระท่านพูดถึงเรื่องอะไรก็ตาม แต่ก็ตั้งใจฟังด้วยความรู้สึกที่สบายใจ เพราะเสียงที่พระสาธยายบทพระอภิธรรมนั้น เป็นเสียงที่แตกต่างจากเสียงที่เคยได้ยินได้ฟังมาทั้งหมด และด้วยความเลื่อมใส ในเสียงที่พระท่านสวดบทพระอภิธรรมนี้เอง จึงทำให้หลังจากที่ค้างคาวเหล่านั้น ละจากโลกนี้ไปแล้ว พวกเขาก็ไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ และก็ได้เสวยทิพยสมบัติอยู่ยาวนานถึงพุทธันดรหนึ่ง จวบจนกระทั่งมาถึงในพุทธันดรนี้ พวกเขาก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และได้บวช แล้วต่อมาก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ อีกทั้งยังมีความแตกฉานทางด้านพระอภิธรรมอีกด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่า แม้สัตว์เดรัจฉาน ยังสามารถกลายไปเป็นชาวสวรรค์ และสุดท้ายก็สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะบุญจากการที่ตั้งใจฟัง พระสวดบทพระอภิธรรมด้วยจิตที่สบาย แม้ว่าตัวเองจะยังไม่เข้าใจในเนื้อหานั้นก็ตาม เพราะฉะนั้น ผู้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทั้งหมดนี้ ก็ควรที่จะต้องตั้งใจฟังสวดพระอภิธรรมด้วยความเคารพ และฟังด้วยความรู้สึกที่สบายใจ บุญนี้จะได้เกิดขึ้นกับตัวเราทุกๆคน และหลังจากนั้นแล้ว ก็จะได้รวมใจกันอุทิศบุญนี้ ไปให้กับผู้ที่นอนอยู่ในโลง ด้วยความรู้สึกสุขใจ สบายใจ และปลื้มใจ ซึ่งการที่เราได้ฟังพระสวดบทพระอภิธรรมนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะว่าจะต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน แต่กว่าจะมีการบังเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ยากมากๆ เพราะพระองค์จะต้องสร้างบารมีมายาวนาน อย่างน้อยก็20อสงไขยแสนมหากัป โดยจะต้องสละทรัพย์ อวัยวะ และชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน อีกทั้งกว่าที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้มาฟังสวดพระอภิธรรม อย่างนี้ก็ยากมากๆ มากๆ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกนี้จะได้มีโอกาสแบบนี้ และผู้ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ ก็ล้วนแต่คัดมาจาก 7,000 กว่าล้านคนในโลกเลยทีเดียว โดยคัดเฉพาะผู้มีบุญในระดับที่สามารถ ฟังสวดพระอภิธรรมได้ ดังนั้น ผู้ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ จึงเป็นผู้ที่มีบุญมาก และหากตั้งใจฟังธรรม ด้วยความเคารพแล้ว ก็จะได้อานิสงส์คือ จะได้รับความเคารพจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ หรือละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม และบัดนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่ผู้นอนอยู่ในโลงอยากจะปลื้ม และอยากจะได้รับบุญ ดังนั้น ให้ญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งจิตให้เป็นกุศล ทำจิตของเราให้บริสุทธิ์ เกษม มีความสุข และตั้งใจฟังพระสวดบทพระอภิธรรมด้วยความเคารพ และด้วยจิตที่เลื่อมใส ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กันทุกคน เทอญ